เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น บารักนะครับ 16 สิงหาคมจัดให้หนักชุด 3 ตัว 24 ชุดนะครับ ตามนี้เลย เลขมาแรงครับ 2 ตัวมาตัวให้เด่น 6 กับ 1 หลวงตาแก้วครับ 6 2 และ 1 6 6 2 2 1 1 2 6 1 ทิศทางรวยเด่น 2 2 5 และ 2 4 คัมภีร์นพเก้า 1 ครับ ให้เด่น 6 6 7 6 8 6 0 1 6 8 คัมภีร์นพเก้า 2 เด่น 9 9 7 9 8 9 0 ตัวนี้จะเป็น 98 สอเพชรสยามครับ เหนือเด่น 1 6 1 8 1 3 1 7 ใต้เด่น 7 7 3 และ 78 สิทธิ์หลวงตาจันครับ 6 8 3 และ 0 เหนือ 6 2 6 8 6 8 6 3 ใต้8ครับ ขออภัยใต้ 8 8 3 และ 80 เซียนเหนือเมฆครับ เด่น 9 9 6 และ 93 อาจารย์อนุชามหาชน 6 7 5 และ 4 เด่น 5 กับ 4 เด่นจะเป็น 5 ถ้า 5 มา 6 5 7 5 8 5 ถ้า 4 มา 6 4 7 4 8 4 จากเขากรวดเด่น 1 1 5 1 4 ฟ้ามหาโชค เด่น 3 3 3 และ 3 4 องค์อิน1เด่น6 3 6 1 6 1 6 2 องค์อิน2เด่น2 2 1 2 3 อาจารย์พิชิตเลขเด่น7 7 2 และ 70 โชคอมร 0 3 5 ตัวเน้นจะเป็น 03 กับ 05 ขุนศึกพารวยเด่นเหนือ 1 18 10 ใต้เด่น 2 28 และ 20 เซียนพันธุ์แท้ใบนี้ให้เด่น 1 10 18 เด่น 3 30 38 คุณพระช่วย 1 3 4 8 และ 9 เลขเด็ดเหนือเด่น 0 กับ 3 02 04 08 32 34 38 เด็ดโคน 1 กับ 6 13 17 19 63 67 69 เลขเด็ดขุนคลังสั่งลุย ลุยหน้า 2 กับ 7 เด่น 2 ลุยข้าง 5 กับ 8 เด่น 8 เลขศิลามณีเด่นเหนือ 5 54 50 ใต้เด่น 0 07 และ 03 นางฟ้าให้โชคครับ เด่นเหนือ 2 2 1 2 4 2 5 2 7 ใต้เด่น 7 4 7 5 7 และ 6 7 วงปิดบัญชีเด่นเหนือ 6 8 6 4 6 0 6 4 6 2 6 5 ศูนย์เลขเด่นแม่นยำนะครับ ชุดรางวัลที่ 1 ตามนี้เลยสำหรับ สรุปหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย ส่วนท้าย 2 ตัวจะเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยตามที่เห็นเลยนะครับ กุมารทองให้โชคครับ เด่นเหนือ 9 1 3 ขออภัยครับ 1 9 3 9 7 9 8 3 9 แรงจริงไม่ใช่แรงเชียร์ครับ เด่นเหนือ 4 กับ 7 4 1 4 3 4 8 7 1 7 3 7 8 ใต้เด่น 2 กับ 8 2 5 2 6 2 7 8 5 8 6 และ 87 เดชมังกรหยกนะครับ เหนือ 1 0 1 2 1 3 1 5 1 7 1 หลักหน่วย 3 3 4 3 5 3 6 3 8 3 9 เจ้าแม่ตะเคียนครับ 3 4 7 9 เด่น 9 9 3 9 4 9 7 3 4 9 9 7 3 4 3 7 4 7 เซียนบ๊วยครับ เด่น 0 0 1 0 5 0 7 และ 09 เทพบัญชาเด่น 8 80 84 และ 89 เทพบัญชาใบที่ 2 เด่น 5 2 5 6 5 7 5 เพชรบางกรวยครับ 3 4 6 และ 8 เด่น 4 4 0 4 5 4 7 4 9 เซียนมาตามนัด1 16 สิงหาคมเด่น ให้ 1 มาครับ ส่วนใบนี้จะเป็นเลขท่านได้แต่ใดมา ท่านว่าแรงจัดนะครับ เด่น0กับ4ระวังพลิกเด่น2กับ8ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ